สวัสดีครับวันนี้เราจะมาลงลูกพันธุ์ปลาสลิดนะครับจำนวนสองร้อยตัวนะครับ เราจะเลี้ยงขุนไว้เป็น พ่อแม่พันธุ์นะครับ เลี้ยงไปเลยนะครับ หกเดือนนะครับ เดือนนี้เดือนสี่นะครับหกเดือนก็เดือนสิบนะครับเดือนตุลานะครับแต่เราอาจจะเพาะช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ทั้งหมดจำนวนสองร้อยตัวนะครับ ขนาดน่าจะประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับ มีตายหนึ่งตัวนะครับ ทิ้งไป นี่นะครับไซส์ประมาณ สองจุดห้า นิ้วครับ โอ้มีตายสอง นี่ครับ ประมาณ สองจุดห้า นิ้วก็เกือบสามนะครับบางตัวก็ใหญ่บางตัวก็ประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมดสองถุงนะครับถุงละหนึ่งร้อยตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ในกระมังนี้ปรับสภาพน้ำสภาพอุณหภูมิไว้สัก อีกสัก อ่ายี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับเพราะว่าเราลอยถุง ไว้ในบ่อเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้ในนี้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีพอนะครับ ตัวไหนที่เป็นแผล หรือว่ามีเชื้อราอะไรพวกนี้เอาออกเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลุกลามนะครับ ลุกลามไปติดตัวอื่นแล้วเดี๋ยวจะยุ่งวุ่นวายไปกันใหญ่นะครับ เมื่อกี้เห็นมีตัวนะครับเป็นแผล เจอนะครับตัวที่เป็นแผล นี่นะครับเป็นแผลเป็นแผลใหญ่เลยนะครับเหมือนโดนตอดโดนแทะเล็มมานะครับ ก็ไม่เอานะครับเราไม่เอาลงไปนะครับ นะครับเดี๋ยวเรา ตักนะครับเฉพาะปลาเนี่ยลงไปในบ่อนะครับน้ำในนี้เราไม่เอาถ้าถามว่าทำไมน้ำในนี้เราถึงไม่เอาก็คือ ตอนเราซื้อมาเนี่ยมันมาจากที่อื่นคุณภาพน้ำที่อื่นมันอาจจะไม่เหมือนที่นี่หรือว่ามันอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆดีเทลยิบย่อยอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้คุณภาพน้ำของบ่อที่ฟาร์มเราเนี่ยมีปัญหาได้นะเพราะฉะนั้นเราเอาแต่ปลาลงนะครับน้ำที่มันมาจากแหล่งอื่นเนี่ยเราไม่เอานะครับเราทิ้งไปเลยนะครับ นะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้ว โอเคตอนนี้ก็ได้เวลา ปล่อยลงบ่อนะครับเดี๋ยวเรามาจัดโปรโมชั่นกันเล็กน้อยนะครับสำหรับ คนที่สนใจนะครับเรียนเพาะพันธุ์ปลาสลิดออนไลน์นะครับปกติ คอร์สละ สี่พัน บาทนะครับถ้าสมัครเรียนล่วงหน้าไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เราจะสอนหมดทุกอย่างนะครับทั้งวิธีผสมฮอร์โมนนะครับวิธีอนุบาลลูกปลาแล้วก็เคล็ดลับต่างๆนะครับการแปลงเพศด้วยนะครับก็จะมีสอน ให้นะครับราคาโปรโมชั่นนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเรียนพร้อมกันนะครับเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากนะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ แล้วผมจะทำกลุ่มสอนเพาะพันธุ์ปลาสลิดไว้นะครับคนที่สมัครตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับพัฒนาการของลูกปลาตัวนี้ให้ดูนะครับทุกทุกเดือนเลยนะครับจนถึงเดือนเดือนสิบเลยนะครับแต่เราจะไปเพาะเดือนสิบเอ็ดนะครับสมัครได้ทางเพจ Facebook นะครับ KKB Class Room นะครับหรือทาง Line ไอ ดี ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ตรง description นะครับ ตอนนี้เราก็ตักปลาลงได้เลยนะครับ ดูกันชัดๆอีกทีนะครับ แข็งแรงนะครับชุดนี้ มีตายสองตัวแล้วก็ บาดเจ็บหนึ่งตัวแค่นั้นเองนะครับ เราจะยังไม่ให้อาหารนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ สองสาม วันนะครับให้ปลามันได้สำรวจ สภาวะแวดล้อมใหม่ๆบ่อใหม่ๆน้ำใหม่ๆนะครับ หลังจากนั้นค่อยให้อาหารนะครับ จริงๆมันมีเคล็ดลับอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมสมัครเรียนออนไลน์เข้ามาได้นะครับ เพราะว่าพวกเคล็ดลับอื่นๆหรือว่าเทคนิคอื่นๆเนี่ยผมจะลงไว้ในกลุ่มเฉพาะนะครับ สำหรับคนที่สมัครเรียนออนไลน์นะครับ อาหารที่ให้นะครับจะเป็นอาหารไฮเกรดนะครับเม็ดเล็กนะครับ โปรตีนระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ผมจะเทใส่เครื่องให้อาหารอัตโนมัติเลยนะครับ โอ้ยหล่นข้างๆ หล่นเพียบเลย นี่ครับหล่นด้านข้างไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ตักออกไปให้ปลาอื่นกินก่อนนะครับเพราะว่าเราจะยังไม่ให้อาหารนะครับ เครื่องนี้จะบรรจุได้ประมาณห้ากิโลนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิด มุ้งสแลนให้ดีนะครับกันกบกันเขียดลงมานะครับ อ่างนี้จุน้ำอยู่ประมาณเกือบเกือบสองตันนะครับเราจะเลี้ยงไว้ในอ่างนี้นะครับอ่างเดียวนะครับอยู่ในนี้เลยนะครับ ไม่เปลี่ยนไปอ่างไหนเลยนะครับตลอดตลอดระยะเวลานะครับ หกเดือนนะครับ มันก็มีว่ายขึ้นมากินบ้างนะครับเห็นไหมครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าสนใจนะครับสมัครเรียนออนไลน์นะครับโปรโมชั่นนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับราคาเก้าร้อย เก้าสิบเก้าบาทนะครับก็ติดต่อได้ทาง Facebook นะครับ KKB Class Room นะครับ